หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณกมนังนิธิตัง ขอกราบนมัสการพ่อครู หรือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะทั้งหลาย อาตมาขอแสดงความชื่นชม กลุ่ม การเมืองภาคประชาชน มีคปท.เป็นต้น ที่เอาภาระ เป็น monitor monitor แปลว่าอะไรนะโยม มอนิเตอร์ หมายความว่า ผู้ที่คอย จ้อง ส่องดูสื่อ หรือดูเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น อย่าง ใกล้ชิด มอนิเตอร์เนี่ยอาตมาไม่ทราบคำแปลจริงๆอ่ะ แต่ความหมายที่เป็นความเข้าใจของอาตมาเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นกสทช.เนี่ย คอยมอนิเตอร์ รายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ที่จัดอยู่ในประเทศไทยอ่ะ ถ้ามีอะไรที่ล่วงล้ำเกินเลยอ่ะกสทช.ก็จะ ส่งหนังสือเตือน ว่า เนี่ยนะรายการของท่านเนี่ย มันมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหมาะควรแบบนั้นแบบนี้ เพราะนั้นกสทช.ก็ขอเตือน และเป็นไปได้ก็กรุณาไปชี้แจง ตอบคำถามของสมกไม่ไม่ใช่ขสมกกสทช.ด้วย อาตมาเองก็เคยไปกับ Boonniyom TV เพราะว่า Boonniyom TV เนี่ยก็ได้รับคำเตือน จากกสทช.
ว่า มีการถ่ายทอดสด จากเวทีนี่แหละเวทีคปท.นี่แหละ แล้วปรากฏว่า คำของผู้ปราศัยบนเวทีเนี่ย มีถ้อยคำที่ไม่น่าฟัง หรืออาจจะใช้คำพูดว่า ถ้อยคำหยาบคายอ่ะ ก็ปรากฏว่ากสทช.เตือน และ นำพวกเราเชิญพวกเราไป รับฟังคำตักเตือน ที่สำนักงานกสทช.อาตมา เอาอะไรเนี่ย เก้าสี่หกเก้าสี่สองห้าสามสองหกเก้าสี่สามห้าสามสองหกเก้าสี่สามห้าสามสอง เก้าสี่สาม ห้าก็มีอะไรขลุกขลักนิดหน่อย เอ่อคือต้องการจะบอกกล่าวกับพี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่า เวลาเราได้รับฟังคำตักเตือนของกสทช.เนี่ย เรา เราก็นำมาปรับปรุงแก้ไข ข้อบกพร่องผิดพลาดของเราอะ เนาะ เราก็นำมาแก้ไขข้อบกพร่องผิดพลาดของเราอะ คือเราไม่พยายามมองว่ากสทช.เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต เก้าสี่แป๊บเดียวนะ สองห้าสามสอง มีข้อขัดขัดข้องนิดหน่อย อพอมีข้อขัดข้องเราก็กำหนดรู้ข้อขัดข้อง แล้วก็พยายามแก้ไข ข้อขัดข้องดังกล่าวนั้นให้ ทุเลาบรรเทา อ้าว อ่า เอ่อ ก็เจริญธรรมนะใครโทรมาเชิญ อ่าก็เป็นอะไรที่ เอ่อมันมันเป็นความขัดข้องในปัจจุบันนี้อาตมาก็รีบแก้ไขข้อขัดข้อง ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะโยมไม่ต้องทราบรายละเอียดว่าขัดข้องเรื่องอะไร จริงๆในพระไตรปิฎก กล่าวไว้ว่าโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักเต็ม เพราะนั้นก็มีอาตมาเนี่ยรู้ว่ามีข้อขัดข้องในเรื่องใด อาตมาก็รีบจัดการกับข้อขัดข้องดังกล่าวนั้น และก็ไม่ ไม่ตระหนกหรือไม่มีความรู้สึก ไม่ดีนะ เกี่ยวกับข้อขัดข้องผิดพลาดบกพร่องหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ อาตมาเคยเขียนบทกวีไว้ว่า อ่านี่มาแล้วก็อ่ะ อ่าว่าไงเชิญ
ใช่ไหมครับ
เอ่อกรุณาพูดสิคืออะไร
อ่าพอดีผมเป็นพนักงานส่งครับแล้วทีนี้ ผมติดต่อลูกค้าไม่ได้อะครับ
ก็นี่คือท่านจันทร์จากสันติอโศกเป็นพระกำลังเทศอยู่
อ่า
เข้าใจไหม
ขอโทษครับ ครับครับขอโทษครับ
นี่นี่นี่คือท่านจันทร์จากสันติอโศกนะ
ครับ
นะก็ รับทราบตามนี้ก็แล้วกันคุณ
ครับครับครับ
อ่าเห็นไหม วิธีการคืออย่างนี้ คนที่จี้จิกติดเขาจะส่งทรายอ่ะ และทีนี้เขาก็โทรเข้าหาเราโทรจิกแล้วจิกอีกจิกแล้วอ่ะ <laughs> เราก็ เราก็กำลังเทศอะนะ สุดท้ายอาตมาก็เลยจำเบอร์เขาแล้วก็ใช้อีกเครื่องหนึ่ง คือเขาโทรมาเครื่องที่อาตมากำลังถ่ายทอดสดอยู่เนี้ย เขาก็รบกวนอาตมาอยู่ แทนที่อาตมาจะหงุดหงิดรำคาญเขาอะนะ อาตมาก็ ก็สงสารเห็นใจเกรงว่าเขาจะมีเรื่องฉุกเฉินคอขาดบาดตาย เผื่อว่า ถ้าใครคนใดคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเขากำลังจะสิ้นลม ภายใน ภายในหนึ่งนาทีเนี่ย ถ้าเขาโทรหาอาตมาและอาตมาโทรกลับไปช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายได้ อาตมาก็จะทำ จะขลุกขลัก จะไม่สะดวกของเราบ้างก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใด อาตมาก็เลยรีบกำหนดจดจำเบอร์โทรที่ปรากฏหน้าจอเนี่ยเพราะอาตมาใช้เครื่องนี้โทรออกไม่ได้เนื่องจากกำลังถ่ายทอด วิทยุโทรทัศน์อยู่ พอโทรกลับไปกลายเป็นเรื่องผมกำลังจะไปส่งทราย เนาะ <laughs> ผมกำลังจะไปส่งทราย ก็เลยโทรมาอาตมาไม่เกี่ยวกับเรื่องโยมส่งทรายสักหน่อย แต่แทนที่อาตมาจะดุกลับไปด้วยความรำคาญนะนะ อาตมาก็บอกว่าอาตมาคือท่านจันทร์จากสันติอโศกเป็นสมณะกำลังเทศอยู่ก็บอกไปประมาณนี้ โยมพอเขาได้ฟังแล้วเขาก็โอ้แสดงว่าเขาผิดแล้ว ปัจจุบันนี้คนโทรมาแบบนี้เยอะมาก ส่งของอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาไม่ทราบว่ามีเจตนาทุจริตอะไรด้วยหรือเปล่า ก็ไม่กล้าสรุปอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเนี่ยเฉพาะที่เดินทางมาจากสันติอโศกมาเวทีเนี่ย มีสามสายแล้วที่โทรมาถึงอาตมาผู้หญิงบ้าง ผู้ชายบ้าง โทรศัพท์มาจะส่งของอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย อาตมาก็รับนะใครโทรมาก็รับหมดนั่นแหละ แต่พอรับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่เราจะพูดคุยด้วยอาตมาก็ตัดทิ้ง ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกอึดอัดขัดเคืองรำคาญแต่ประการใด รู้แต่เพียงว่าตอนนี้สังคมไทยกำลังเป็นแบบนี้ คนจะมาโทรหาเราด้วยเรื่องส่งของส่งพัสดุส่งอะไรต่างๆนานามากมายจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของเราอะ เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาด้วย เขาก็เป็นเขาก็ทำกันแบบนี้จะด้วยเหตุผลรายละเอียดประการใดอาตมาไม่ล่วงรู้ได้หรอก แต่อาตมาต้องการจะแสดงธรรมะสดๆให้พี่น้องได้รับฟังว่า เวลาเจอเรื่องที่ไม่เป็นไปอย่างใจเนี่ย ยังหงุดหงิด โยมอย่ารำคาญนะนะ อย่าเหวี่ยงใส่เขาอะไม่ดี โยมดูแบบอาตมาเป็นตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยอาตมาพูดกับเขาว่าไง อันนี้คืออาตมาท่านจันนะจากสันติอโศกปัจนี้กำลังเทศอยู่ ก็บอกไปตรงๆไม่ได้โกหกแต่ประการใด พอเขาได้รู้ความจริงตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้วอะ เขาก็เห็นไหมเสียงเขาก็อ้าวเป็นอย่างนั้นหรือแล้วก็เงียบไปไม่ได้โทรจิกโทรตาม แบบที่เป็นมาตอนแรกซึ่งเขาโทรคนแบบนี้โทรมาไม่รู้จักหยุดเลยนะ ยังไงก็จะต้องคุยให้ได้ ยังไงก็จะต้องคุยให้ได้ ทั้งทั้งที่จริงๆเขาเป็นคนผิดพลาดบกพร่องในการติดต่อสื่อสารกดเบอร์ผิด อะไรต่อมีอะไรผิดโดยประการต่างๆมนุษย์เราอยู่ในโลกและสังคมเนี่ย เราจะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะฉลาดหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ บางคนก็โง่ บางคนไม่น่าโง่ยังโง่เลย อย่าว่าแต่เขาเลยแม้กระทั่งเราเองจริงไหมโยม นะอย่าว่าแต่เขาเลยแม้กระทั่งเราเอง หลายครั้งไม่น่าโง่ยังโง่ โยมทราบไหมคนที่ให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยโง่ทุกคนแหละ พ่อหนุ่มเชื่อตามคำพูดของหลวงพี่ไหม ใครก็ตามที่มีคนมาขอยืมเงินอ้างสารพัด มีความจำเป็นแบบนั้นแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายแทบทั้งนั้นน่ะ แล้วปรากฏว่าเราก็เชื่อ และเราก็ให้เขายืมเงินที่สุดเป็นยังไงโยม ฮะ คนนั้นก็ไม่มาเจอหน้าเราอีกเลยอะ พยายามหลบแต่ก่อนก็คุยกันดีอะแต่พอยืมเงินไป มีเสียงตอบว่าอะไรนะ มีเสียงตอบว่าเพราะ ให้เพราะสงสาร นะเอ๊ะ วรรคสุดท้ายไม่ได้ยิน <laughs> พวกขอทาน ไม่มีอาชีพ โยม เราเรามาคุยกันที่ว่าขอทานเนี่ยนะ จริงๆชีวิตของคนเราควรจะต้องขอทานแบบนั้นหรือ อาตมาว่า ขนาดคนพิการยังมีการมีงานทำที่ ที่สามารถแลกเงิน แลกข้าว แลกอาหารการกินได้ต่อให้คุณเป็นคนขอทานขอโทษต่อให้คุณเป็นคนพิการนะ คุณยังไม่หมดทางไปอ่ะ ตอนนี้คุณมีร่างกายแข็งแรงปกติสมบูรณ์เนี่ย ทำไมคุณเป็นคนหมดทางไป ทำไมคุณเป็นคนไร้บ้านแม้กระทั่งคนไร้บ้านไม่มีบ้านอยู่ไม่มีบ้านนอน อาตมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขยันจริงๆเนี่ยจะเป็นคนไร้บ้านไหมโยม อาตมาว่าถ้าขยันจริงๆไม่เป็นคนงอกองงอขิงงอมืองอเท้าอ่ะ ไม่มีทางเป็นคนไร้บ้าน เนาะ ถ้าเป็นคนไม่เฉื่อยเหนื่อยไม่เป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่จับจด เป็นคนที่หมดแรงเป็นคนที่ไม่เอาเรื่องเอาราวอะ อาตมาบอกให้ก็ได้ว่าแม้แต่คนไร้บ้านจำนวนมาก ทำไมคุณอ่ะต่อให้คุณไร้บ้าน คุณมานอน ในที่ฟุตบาททำไมคุณนอนจนไม่มีมุ้งกลาง โยม ทำไมสติปัญญาคุณไม่สามารถไปหามุ้งกลางกันยุงได้หรือ ทำไมคุณนอนแบบชนิดที่เรียกว่า ไม่รู้สึกรู้สา นอน นอนกลางแจ้งแบบไม่ ไม่หาที่หลบให้มันเป็นที่เฉพาะ เนาะเป็นที่มุงบังสักนิดหนึ่งไม่ให้ไป